สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ New Patch มาแล้ว อัปเดตนิดนึงได้เล่นมาแล้วนะครับ จนคอน1ดาวนะครับนะคอน1ดาวแล้วได้ไปลองมานะครับ สรุปคือตอนนี้เนี่ยเลนที่มีมังกรเล็กนะครับ carry ต้องไปอยู่ตอนนี้นะครับแต่ยังมันก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะต้องดูก่อนในที่สุด เพราะว่าค่ามังกรเล็กได้มังกรเล็กเนี่ยเกิดตอน 70 วิใช่ไหมพอเรามังกรเล็กเนี่ยทำให้รวย ดังนั้น carry เนี่ยต้องรวยไว้ก่อนนะครับเลน carry ต้องไปอยู่มังกรเล็กเพราะว่ามังกรเล็กจะเกิดการ fight ตลอดเวลา Dark Slayer ย้ายมาอยู่กรใหญ่ มังกรใหญ่เนี่ยก็จะมีนกด้วย แต่มังกรเล็กจะไม่มีนกนะครับ ดังนั้นผมเลยจะเล่นปลาไหลนี่ปลาไหลเอา punish มา item เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันโอเคก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ เสียเวลาไปกด Subscribe ผมสักนิดนึงนะครับผมขอบคุณครับ ผมก็มั่วๆเหมือนกันนะ patch ใหม่ยังไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็ F อีกนิดนึงสำหรับ offlane นะครับ การันตีซูเปอร์แมนโกงนะครับซูเปอร์แมนโกงมากลิกเตอร์โกงนะครับซูเปอร์แมนลิกเตอร์ florentino นะครับ3ตัวนะครับยังการันตีได้3ตัวตอนนี้โกงนะครับยัง offlane 3ตัวนี้โกงมากนะครับตัวอื่นยังไม่รู้นะครับเล่นบีน่าไปแล้วมีน่า offlane มีน่า offlane ก็โกงโกงจะจัดเลยลองไปดูใน stream ย้อนหลังผมได้นะตะลุย patch ใหม่ลองไปดูมีน่าโกงมากโอเคไปชมคลิปกัน ไม่รู้ว่ากูสิ่งที่กูทำคือแช่เลนแล้วก็ขโมยเลสมีแค่นี้
ไม่ต้องเคลียร์ว่ะ
แล้วก็ดัดป้อม
แล้วก็ดันป้อม
อืม แล้วก็มาเพื่อนตอนไหน
เอ้ยไม่ฮะ
ไม่มี
อ๋อ
เล่นไม่เล่น
มึงอะต้องมาช่วยกู
คิวก๊อตไม่เล่นกับเพื่อนคิวก๊อตหาเงินรวยอย่างเดียวแล้วดันป้อม
เออไม่ถ้ามันรวยสุดแล้วมันจะไม่เล่นกับเพื่อนเลยเหรอ
ไม่
ไม่เล่นดันป้อมอย่างเดียว
เล่นไม่เล่น
ดันป้อม
มันก็ไม่เล่นกับเพื่อนอีกเหรอ
ไม่เล่น
ไม่เล่นเลย
เอามึงให้ปลาไหลเอาสมัยมาแต่อยู่มังกรใหญ่เหรอ
มันเวทเลยได้
เวทเลยไอ้เหี้ยอะไรไม่เวทไอ้สัตว์
อยู่ด้วย
ไม่หมายถึงว่าก็หน้าที่มึงเอาเวทเลยนะ
ไม่เวทกูบอกว่าไม่เวทเวทบูตัวเอง
เดี๋ยวไปถ่ายบัฟมันให้
ตบตบแล้วนี่ไงโดนไอ้มิกเฮ้ย
มาดิมาดิ
ชนะ 1-1
มาดิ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 
เข้าฟ้าได้นะ
ดูเพลินเลยสัตว์เอ้ย ไอจอนจะตายแล้วไอ้ห่า
เฮ้ยจอมันเอียงขึ้นบนเหรอวะมันจะเอียงให้ไม่ไปวะ
ไม่ไม่ลงเลย
เอ้าผมไม่รู้ด้วยกูไม่สน
โอเมนครึ่งหลอดนะ
อาจารย์เพื่อนเวทตัดเฮ้ยมันเข้าเลนเรา
เฮ้ยมันเข้าแดงเรามันเข้าแดงเรา แมวได้ฟ้ามันมาแมวได้ฟ้ามันมาแมวได้ฟ้ามันมา
แฮ่
มันเจ็บนะมันเจ็บหมดเลย
เฮ้ยหลอกหลอกอย่ายิงกู
แมวแมวมาแมวแมวแมวมาแมวมา
แมวมาแมวมา ถ่ายสอง
สักตัวคาซิกก่อนก็ได้เอ้ยไม่ให้จบอ่ะ
แม่กลับบ้านมันโกรธกูเลยว่ะ
ตาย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 นี่ตาย
ลีมาลีมา
ตายตาย
กลางเสร็จโจร
ตัว
สิ่งที่เราทำคือรวย
รวยสิ่งที่เราทำคือรวยขอดูดด้วย ไปเลยจ้ะ
แบะเข้าให้อ่ะ
อะไรแยกย้าย
เออแต่ด้านล่างมันต้องเสร็จโจรโนฟิกอะไอโอเมน
ไอ้ตัว
ไอโอเมนโอเมนไม่มีฟิกโอเมนไม่มีฟิกโอเมนไม่มีฟิก
ไอ้ตัว
มอ
เอลสูมึงไปยืนซูมอะไรฮะกูให้มึงซูมคลิปออกมาดิมึงซูมกูเอาดิมาดิมาดิ ไอสัตว์ซูมคลิปได้
อาก็โนฟิก
ตาย
ไอ้ตัว
ไอตัว
แหกเลย
เอา dark เอา dark ได้เอา dark ได้แล้วปิ้นมามังกรกูได้กูมีพนิษ
เร็ว เดี๋ยวเสียสลัดเกียร์กลาง
ตัวดาร์กอยู่ มันก็ตีไปเลย
ไอลีครึ่งหลอดไอลีครึ่งหลอดไอลีครึ่งหลอด
กูไม่มีพนิษ
แล้วเมื่อกี้บอกกูมีพันนี้
ไม่ได้เล่นนะ
กูเพิ่งมีกูดาว
ฟ้ามันจะขึ้น
มึงเป็นคนสับสนในชีวิตเนี่ยมิก
มึงอะไรสับสนกูบอกมึงมาแล้วกูจะมี
ฟ้ามันจะขึ้นอีก10 วิ
โอ้ยดูกูลอยดิเฮียดูความมั่นใจผม
สั้นมาเอาฟ้าเอ้ยตรงนั้นเพื่อนเล่นด้วยว่ะไหววะ
เอ้ยมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วขอปิดหน่อยครับ
แม่ไปอยู่แม่ไปอยู่แม่ไปตรง
ไม่ได้แล้วไอริมา รับคอยด้วย
อะไรกูต้องมีตัดฮิวนี่หว่า
พี่มิก
ไอ้มิกมันยังไม่สนใจเพื่อนเลยเฮียเขาจะตายหมดแล้ว
เออไม่อยู่
ไอ้มิกมาเก็บซากหน่อยมิกเข้าใจคำว่าซากไหมมิก
เออเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ซากหรอกกูเห็นนะไอ้เหี้ยเลือดปิ่มทุกเลือดเต็มทุกตัว ให้กูเข้าไปอ่ะ
นั่นไงกูมั่นใจในเพื่อน
ตายตายลิตาย
กูมาอยู่กูมาอยู่กูจะอยู่
ล้างให้มาล้างให้มาล้างให้
มันฆ่ากูเมื่อกี้มันฆ่ากูซันต้าก่อน
เอาก่อน
ฆ่ากูไอ้สัตว์ แม่งไอ้ ฆ่ากูเหรอไอ้เวน แม่ง
ปล่อยมึงฟาร์มไปเดี๋ยวกูเกิด
หีบเลยหีบเลยกูกลัวมึงเกิดอ่ะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอลซูไอ้ซันจะมาซูมกูจริงด้วย
ไปฟิกติดฟิกติด
เดี๋ยวสู่กลับมาบนแล้วใช่ปะใช่ปะ
เออ
ใช่
ไม่ไหวแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอเมนโอเมนฟิกติดไป
โอ้โหดีนะไม่ขี้เกียจไอ้เหี้ยขี้เกียจกูแตก
ชิมึงฟาร์มไวจัดเลยว่ะสู้มาแล้ว ขอบใจขอบใจสู้มาแล้วขอบใจขอบใจ
มาลงล่างนะมีลงล่างนะล่างระวัง
ถ้ามึงให้เลสกูนี่คือเกมนี้กูโหดเลยอ่ะปิน
ไปตัวหนึ่งกูให้มึงนะ
เฮ้ยดูมันทำกับกูดิไอ้ชาย
กูให้มึงแล้วถ้ามึงไม่โหด
โอ้ยเย้ย
เออขอบคุณมาก
นะไอ้สัตว์
ดูมันทำกับก
เพื่อนกูแบบ6-2อ่ะรูอบเนี้ย
แต่ถ้ามึงไม่โหดนะกูจะให้เฮียมิกด่าเลย
โอ้โห
ขวาน
ไม่ตายให้ด้วยเกมเนี้ยเอาดิ
โอ้ออกขวานขวาน
ไอ้มิก ไอ้ซันบอกว่าถ้ามันได้เลสไปมันจะโหดมิก
กูออกขวาน กูก็โหดเอามาให้กู
กูไม่ตายเกมเนี้ยเอาแค่นี้ดีกว่าไม่งั้นกู
เอามาให้กู
ให้กูออกจากเกมไหมง่ายกว่า
เสียเลส
กู
ไหม
ออกขวานแล้วไม่สนใจละกูใครเอาเฮียอะไรกูออกขวานก่อนอาซาต้าบิน
แต่ด้านล่างมันยังบล็อกกูอ่ะเพื่อนด้านล่างเหมือนกูจะแตกอ่ะ
สวยเป็ดสวยเป็ดสวยเป็ดสวย
สู้ตายสู้ตาย
นั่นแหละนั่นแหละ
ให้หน่อยซันสนใจด้านล่างหน่อย
ไม่เอา ไม่เป็นไรมันตีป้อมไม่แตกมันตีป้อมไม่แตกกูจะบิน
แตกเชียตัวแตก
เฮ้ยกูตีแตกแต่กูตีแตก แต่กูตีแตก
จอนไปลุยจอนลุย
ไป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 
จอนลุย
ไม่มีอันติซาต้าไม่มีอันติ
แมวไปอยู่แมวไปอยู่
ดื้อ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 
โอเมนมีอันติซาต้าไม่มีอันติ
ดื้อดื้อ
โอ้ตีไม่แตกว่ะ
กลางหลัง
ยังไม่อยู่เลี้ยว
คือมันล็อกช็อต
ไม่ดูไม่
เรียบร้อยแตกแล้วนะป้อมแตกข้างบน ตีนกต่อ
มิก
ดีมากเลยเนาะ
กูเอ็นแล้วเดี๋ยวกูเอ็นแล้วถ้าได้ดาร์กตัวนี้กูเอ็นเลย
กูบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
เดิน
มา
กลับไป
มาอยู่
หน่อยได้ไหม
แล้วกลับไปแล้ว
ค่อยๆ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 ได้ดาร์กป่ะได้ดาร์ก
เฮ้ย
รับหน่อยได้หน่อยมาได้มารับหน่อย
ป่ะสวย
โอ้โห
ไปแตกไปแตก
แบบเนี้ย
นิ่งไว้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 
เรายังไงก็ ไปกระโดด4 1 3 1 8 1
นิ่งไว้นิ่ง นิ่งไว้เออไม่เป็นไรเราเอา dark เอา dark เราป้อมมึงดูมิกเดี๋ยวมึงดูมิกนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยกูทำของกูอยู่แล้ว
มึงดูมิกนะ
เฮ้ยไอ
ตีป้อมมามิก
อย่า
เอลสู
ภารกิจกู
โอ้
กวัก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 
ไอ้เหี้ย
เอลสูของเรานะ
มีเว็บกลางมีเว็บกลางให้รับ
นี่กูยอมตายเพื่อมึงเลยมิกขอบคุณกูยังไง
โอเค เฮ้ยเลสไอ้มิกหายว่ะ
เฮ้ยใครเอาเลี้ยงกูไปอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ้าวเฮ้ยกูสาวแวะมาเดี๋ยวกูว่ากูไปตีบ้านแล้วจ้า ว้าวมันกดกูหายภารกิจกูล่างๆต่อพุ่งไปบนเลย
เออ
สาร
เออ
ไม่อยากจะแวะมาก่อน
รถถังคันเดียวก็ไม่ให้ดูเด็
คันเดียวยังจะมาเอาอีก
ไอ้เมฆ
อะไร
แย่กูทำไมวะ
ไปบนเจ็บลูกกระเดือกกันเนี่ย
ไปทำไมกูเป็นด้วงกูเป็นด้วง
กูเป็นจังนั่งเสมอเราภูมิมากเลย
กูเป็นปลาไหล
กูเป็นด้วงกูเป็นด้วง
ผม
มันตีบ้าน
อย่าไม่สนใจไม่สนใจว้าวเราไม่โดนหรอกช่วยกูหน่อย
มิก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 
มาดิมาดิ
ปาต้าบินแล้วเฟ้นปาต้าบินแล้ว
เหี้ยมาหลายข้าง
กูตายกูตายกูตาย
มาดิ เอาเพื่อนกูมางง
ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
ปากนี่ไงล่ะสัตว์ไหวไหมเนี่ย
ได้ป่ะได้ป่ะเจาะ
ฟินว่ากูเบ็ดให้เฟ้น
มีบู
โอ้โห แม่งอันติโดนกูเหี้ยประเด็น
ดูเรื่อง ใช่เหรอ
นี่เลยเออ
พูดถึงว่าเรื่องไหนแบบ
ตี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 
ตีบ้านตีบ้านไปภารกิจตีบ้านไป
ดักแปดนะดักแปดนะฮัลโหลดักแปดนะ
และป้อมกลางด้วย
แล้วบนอ่ะ
บนก็บนขึ้นไปรับได้บนขึ้นไปรับได้
เก็บดิเอาคนดิ
มึงเตะกูเอลสู้มึงเตะกูมาบอกเลยช็อตนี้
เออ
เพื่อนโอ้โหจอนไอ้เหี้ยมึงเก็บแล้วมาอยู่ใกล้กูทำไมกูนึกว่า ลูกนี้กูลากมาหามันดีกว่า
เฮ้ยเจอเอลสูยังอยู่ เอา
แซนต้าบินนะโหล
เฮ้ยทาต้ามาแล้วไปแล้วนะ
แซนต้าบิน
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปแล้วสันไปแล้ว
ไปตลอดไปแล้วนะไปแล้วนะ
ตกว่ะ
ฟิสิกส์อยู่ตรงนี้ว่ะ
เฮ้ยไอ้ดักแปดดักแปดรอเล่นมิก
เอาแล้วไม่เอานี่อ่ะเฟ้นเหงาเลยกู
เอานี่ก็ได้
อ้าวไอ้เหี้ยกูเหงาเลยกู นี่ ตีคนเดียวได้ไม่สนได้ปล่อยแม่งแย่งแล้วแต่
ไปไป
20,000แล้ว 20,000แล้ว
เดี๋ยวป้อมมันหายไปเฮ้ย
เฮ้ยกบเรียกเนี่ย
โอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วฮัลโหล
เฮ้ยเล่นหน่อยดิเล่นหน่อยดิ
มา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 
เชี่ยกบนี่ฮะเจ้าไงกูวะฮะ มาดิมาดิไอ้แมวมาดิสวยแมวจะผลักหนีกูเอามันเอามัน
ไป เอา
จะผลักหนีกูกูบอกกี่รอบแล้วเนี่ยเจ็บลูกกระเดือกแล้วเนี่ย
โอ้ยกูตายเอลซูจะตายแล้วเพื่อนเอลซูจะตายแล้วเพื่อนอีกทีเดียวแมวมันจะติดไป
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเอาเหี้ยแม่งหนีกู
แล้ว
โอ้โหเยี่ยมตีแทงจบเลย
โอ้ยเอ้ ย
เหี้ยแม่งกูแม่งฟิกจุกกูไปหมดเลย
เอาดักหน่อยเพื่อนเอาดักหน่อยเพื่อน
ออกสโลมา
เว้ยป้าไหลกลัวตายจัดอ่ะมึงดูออกของดิ
เฮ้ย สโลมา โลมากับปาวานมา
ไม่ดูออกของกลัวตายจัดเลยเนี่ย
ของสุดบางนี่บางคนละเหลี่ยมนี่บางเหลี่ยมบูกับเหลี่ยมตรงกลางนี่
แต่แมวโดนป้งเดียวหายเลยนะ
เฮ้บอย
เฮ้ย
เห็นป่ะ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 
กูไม่เห็นมั้งไอ้สัตว์แม่งเหี้ยตากูบอดมั้ง
เหี้ยเอ้ยมันไปยืนอะไรเนียนๆวะเนี่ย
เหลี่ยมจัด
โอเคกูดันบ้านกูดันบ้านพุ่งไปออบนเลยไปออบนเลย
เฮียนึกว่าแบบว่านี่แน่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตากูบอด
ซ้ายขวาน่ากลัวปะเนี่ย
โอเมน
เดี๋ยวโอเมนอยู่เดี๋ยวหาซาต้าให้นะ
มาดิโอเมน
กะลีอยู่ซ้ายเมื่อกี้ล่าสุดอะ
เฮ้ย ดันกลางกับบนหน่อยโอ้โหแม่มา
เฮ้ยอย่ามาบนหน้ากูให้
ก็มาดิวะก็มาดิวะไอสัตว์ก็มาดิวะ
เออจบแล้วกัน
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ก็มาดิวะ
เฮ้ยเกมหน้า
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
เราไปปล่อย ดักหน้าป้อมด้วย
มาดิมาดิสัตว์มาดิเหี้ยเอ้ยตายกู
เชียร์มวยอยู่เยอะ
<laughs> สวยแมวสวย
มึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไป
สวย สวยแมวสวยเออหลุมศพมันหลุมศพมัน
มึง
ไอ้เหี้ยมันลุมกู
ไปไหน
เก็บงานแล้วสั้น
เกมหน้าลองปล่ อยดักหน้าป้อมดู
แบบ
ปล่อยให้มันแทงอะปล่อยให้มันแทงอะ
เออ เอาอ่ะ
ใช่ใช่งั้นน่ะได้
เออ เพราะว่าปล่อยอย่างนี้แม่งแบบ
เสียเวลา
เออ
เดี๋ยวนะคีปมันจะเดินไวแล้วก็เก่งด้วยนะถ้าปล่อยแบบเนี้ยปล่อยนานๆอะแต่มันจะเป็นทั้งสองฝั่งไงลูปูปัดแพทนี้เวอร์จัดลูปูแพทนี้เหรอลูปูทุกแพทเวอร์ทุกแพท
ลูบูก็ไม่ได้ปรับอะไร
ลูปูเวอร์ทุกแพท
มันก็ไม่ได้ปรับอะไรนี่ลูบูไม่ได้ปรับ
<laughs> มือเลย ลูปูเวอร์ทุกแพทนะ
มันไม่ได้ปรับปรับแค่สามตัว
ไม่ได้มีอะไรไม่เห็นเก่งเลย
มีปิดป้อมเปล่า
ไม่อยู่ไม่มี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 โอเมนล็อกไปแล้วนะ
กบไม่อยู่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 
ไม่ได้ไม่ได้ซันไม่อยู่เราไปรีก็ได้
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมกูรู้ทันไอ้สัส
เรียบอะไรกูไม่เคยแย่งใครละ
เดินมานี่แบบโต้งๆเลย เห็นได้ชัด
เอาเลยเอาเลย
ขอได้ไหมขอได้ไหมจะไปโชว์
เออ
นี่น้ำใจไม่มีหรอกพวกมึงกูรัดได้ไอ้เหี้ยฝีมือไม่ถึง
ล่าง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 มันต่ำอ่ะ
อันนี้เราได้ buff มาแล้วได้ buff มา2 buff นะ buff สร้างความเสียหาย อะไรเนี่ยสร้างความเสียหายใส่ Dark Slayer
บัฟเดียว เพื่อนบัฟเดียว
เฮ้ยมันลุมรีมิกแล้วมันลุมรีมิกแล้วมารีมิกไปไปไป
เฮ้ยไอเอาเหลี่ยมมึงเหลี่ยมกูลุกกูอีกไอ้สัตว์เป็นอะไรนักหนาวะฮะไอ้เหี้ยไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมาช่วยดิเพื่อนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยจะหนีกูดิ เป็นอะไรนะกูนักหนาวะฮะมาดิมาดิ อู้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยบอสแบบไอ้ลิแม่ง
กบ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 
เนี่ยหนีไอ้ห่า
กบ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 ไม่ได้ไปกบไม่ได้ไป
มองไม่เห็นนะเนี่ย
กบมันลิงบอลไม่ได้ไป
ไอ้เหี้ยลุมตะคิวกอดไอ้สัตว์กูแล้วหลุด
ตีมาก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 เรียบร้อย
จัดไอ้เหี้ยลุมตะคิวกอด
มาทำอะไร เวทรมานกู ไอ้สัตว์
โดน 4-1 4-1 4-1
ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยสู้เพื่อนกูไม่ได้ลุมกู